เหน็บกิน
จริงๆแล้วอันเนี้ยคลุกข้าวร้อนๆนะคะ แล้วเราก็กินกับผักสดๆ โอ้
มาตะ
มาร้อยกัน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel เชฟขวัญ EngiChef ครับ
อย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วยนะคะ เชฟ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สำรับโนราค่ะ แล้วก็กำลังเตรียมที่จะทำเมนูอะไรนะ
เอ่อ
ข้าวจี่
ไม่ใช่ข้าวจี่
อะไรอะ จี่เคย
เอ่อเคย
อ๋อเคยจี่
เคยจี่อ่า
ยังไม่เคย
ยังไม่เคยแต่เดี๋ยววันนี้เราจะเคยจี่นะอันนี้เป็นอาหารใต้เลย
อ่ะเรามาดูวัตถุดิบก่อน
ปลา
กะลามะพร้าวนะคะ อันนี้ แล้วก็น่าน่าจะเป็นกะปิหรือเคย
เคย
อันนี้น่าจะเป็นกะปิเชฟ และอันนี้เป็นเคย
อ่าโอเค
คาดเดาว่าอย่างนั้น น้ำตาลปี๊บ แล้วก็จะมีหอมกระเทียมพริกขี้หนู นี่ เห็นไหม
ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่สำรับโนรากับน้องแหม่มนะ
อ่าเรียกว่าร้านสำรับโนราสุราษฎร์ธานีเนาะ
ฮะ อืม อืม
ก็คือที่เนี่ยเป็นบ้าน
อืม
เป็นบ้านของแหม่มเลยแล้วก็เป็นสวน
อืมอืม
เราไม่ได้เป็นร้านร้านเนี่ยมาทีหลัง
อ่า
อ่า บ้านสวนมาก่อนจริงๆเพราะฉะนั้นที่นี่ไม่ใช่การเซต
อืม อืม อืม
การเซตแบบ
เซตฉากไว้อ่า
เซตฉากไว้อ่าพี่อาจจะมาเจอน้ำท่วม
อืม
มาเจอทำไมวันนี้น้ำไม่เต็มเลยเอาก็น้ำมันแห้งอะไรประมาณนี้ของกินก็เหมือนกันเราไม่ได้เซตว่าเมนูเนี้ยต้องมีทุกวันตลอดทั้งปีเพราะว่าการที่เราฝืนธรรมชาติเราก็ต้องใช้
อืม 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 อืมอืม อ๋อ
process กระบวนการพอมีกระบวนการเข้ามาปุ๊บมันก็จะไม่ได้แบบความสดเนาะเพราะการทำอาหารน่ะนอกจากความสุกแล้วก็คือต้องมีความสด
อืม อืม อืม
ของวัตถุดิบที่เราเลือกมาใช้
อืม คือถ้าเกิดสมมุติว่าใครมาสำรับโนราแล้วมามาที่นี่เนี่ย
อ่า
feeling อ่ะจะไม่เหมือนมาร้านอาหารหรอก
อ่าไม่ใช่
แต่เหมือนกับมาบ้านเพื่อนแล้วได้กินกับข้าวที่แม่เพื่อนทำนี่ประมาณนี้
ใช่ อ่าถูก แบบนั้นเลย
ใช่หากินไม่ได้ทุกที่บอกงี้ดีกว่าเพราะว่าถ้าเป็นร้านอาหารที่เขาทำเพื่อเป็นธุรกิจร้านอาหารเลยเนี่ยมันมันจะต้องมีการเตรียมวัตถุดิบบางวัตถุดิบมันไม่มีฤดูเนี้ยมันก็ต้องหามาหรือมันมีกรรมวิธีในการจัดเก็บที่แบบว่าทำให้มีมีทุกวันแต่ที่เนี่ยไม่มีทุกวัน
ค่ะ อ่า
เพราะว่าเราจะเลือกความสดเราเน้นความสดของวัตถุดิบนี่ใช่ไหม
อืม ใช่ เราก็เน้นของที่แบบคนสุราษฎร์มี
อ่าโอเค
เพราะว่า
อืม
เราชอบที่จะเลือกยิบฉายของที่อยู่ไกลตัวเนี่ยมาทำ
อ๋อ
มากกว่าการที่ว่ามีเมนูนี้เราไปห้ามาให้จนได้ว่าได้เมนูนี้
โอเค อืม อืมโอเคซึ่งวัตถุดิบแต่ละตัวมันจะมีลักษณะเฉพาะมีกลิ่นเฉพาะรสชาติเฉพาะของมัน
อ่า อ่าใช่
ที่ลอกเลียนแบบไม่ได้นี่อันนี้สำคัญมาก
ใช่ ใช่ค่ะวันนี้พี่ฉันก็ต้องได้กินเคยจี
ๆอ่า
ซึ่งมันเป็นเมนูที่แบบทำง่ายมาก
มันคือ อืมอืม
ของคนแต่แรกอะทำง่ายมากแต่คนปัจจุบันเนี่ย
อ่า ทำไม่เป็น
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 <laughs> แล้วโคตรจะแบบไม่รู้หากินที่ไหนอ่า
อ่า
หากินก็แบบบางที่ฉายไม่ฉายอ่าอะไรประมาณนี้
อ่า มันมันเป็นอาหารพื้นถิ่นของสุราษฎร์เลยไหม
เป็นอาหารพื้นถิ่นของคนภาคใต้
อ่านี่แล้วกัน
แต่แต่ละที่เนี่ยก็จะมีการพลิกแพลงที่ใช้แบบใช้ของอันโน้นมาทำนิดอันนี้มาทำนิดไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับความชอบ
อ่า อ่า อ๋อโอเค
อ่า
ขอถามนิดนึงค่ะ ที่นั่งแบบนี้คือปวดขา
อายุเยอะ นี่ทำคลิปแต่ละคลิปไม่เคยนั่งกับพื้น ลองคิดดู
เอาเหรอ
พอมานั่งกับพื้น อาการคนแก่ออกคือ เออเขาเรียกอะไรนะเหน็บกิน เหน็บกินเหน็บกิน
ขั้นแรกก็คือใส่พริก
อืมอืม
ขั้นแรกตำพริกก่อนพริกอ่ะจะมีความฉุน
อืม
ก็เลยตำพริกแล้วแยกเอาไว้ถ้าตำพริกรวมกับอย่างอื่นนี่บอกหมดเลยนะแม่บอกว่าอย่าบอกใคร
อ๋อ โหนี่เคล็ดลับนี่เคล็ดลับเลยนะอ่า
<laughs> น้ำพริกแม่ที่แบบชนะเลิศมาระดับอำเภออะไรอย่างงี้นะแม่สาวๆอย่างงี้
อ่า อ่า
เขาก็อยากให้ลูกแบบ นี่นะตำแบบนี้นะลูกไม่ต้องบอกใครเลยเนี่ยที่แม่ชนะเลิศมา
อ่า <laughs> ลูกบอกหมด
หมดหมดแล้ว
<laughs> รู้กันทั่วประเทศแล้ว <laughs> ถ้าแม่เห็นคลิปนี้นี่
อ่าแม่มีเครื่อง <laughs>
<laughs> นี่ฉันบอกแกว่ายังไงฮะ <laughs> ตามละเอียดเลยไหม
ก็คือตามชอบได้เลยค่ะตัวเนี้ยไม่ไม่ได้ฟิก
อ๋อ
แล้วก็ตักพริกออก
พริกตำขนาดไหนคะอ่าเดี๋ยวขอดูหน่อย โอเค
ถ้าแหม่มอ่ะแหม่มชอบ
ละเอียด
อ่า หยาบหยาบ
อ๋อมันจะมี
ค่ะ
texture
ใช่แล้วก็สีมันจะสวยเนาะ
อืม
แต่ถ้าบางคนชอบละเอียดเลยก็ไม่ไม่ผิดไม่ว่ากันแล้วก็ใส่หอมกระเทียมได้เลย
อืม อืม
บอกหมด แต่อย่าไปบอกแม่นะคะ
<laughs> เดี๋ยวพอเราโพสต์คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะแชร์ลิงก์มาให้แม่ <laughs> เดี๋ยวเราจะแลกไลน์กับแม่ไว้
ก็ถ้าตามกับข้าวไทยคือเราจะ ล้างมือให้สะอาดแล้วก็เน้นเน้นใช้มือเนาะ
<laughs> อืมฮึ อืม
แต่อันนี้ต้องละเอียดนะตำไปเรื่อยๆ <laughs> ได้แล้วนะคะพี่
เสียงนกรุงอะไรนะ
<laughs>
<laughs> มันร้องยังไง
เสียงนกกรงหัวจุกมันริก กะปินะคะโดยปกติแล้วมันก็จะมีการทำอยู่สองแบบแบบเดิมเขาเรียกว่ากะปิหมักแบบขัดน้ำ
ขัดน้ำ
อ่าแล้วก็อันเนี้ยส่วนใหญ่สมัยเนี้ยก็จะเป็นกะปิแบบหมักแบบหมักแห้ง
หมักแห้งอืม
ก็คือเอากุ้งธรรมดากะปิเราจะเอากุ้งไปตากก่อนนิดนึงถ้าเป็นกะปิแบบหมักแห้งอ่ะเขาก็จะเอาตัวนั้นนะคะให้แห้งอีกนิด
อืม
แล้วก็เอามาหมักกับหัวเชื้อ หัวเชื้อที่เขาเขาหมักไว้แบบนานๆแล้วเหมือนกับ
อืม
mix กัน
อืม
แล้วก็พร้อมทานอ่าแล้วอีกแบบหนึ่งแบบโบราณก็คือเอาที่ตากหมาดๆตัวนั้นนะคะ
อ๋อ
มาหมักใส่ไห
อืม
แล้วก็เอาไม้ไผ่ขัดไว้ข้างบน
อืม
ก็เติมเกลือเติมน้ำตาลปรุงรสตามชอบ
อืม
แล้วก็รอจนกว่ามันจะหมักจนเนื้อ เค็มหอมได้ที่
อืม อืม
แล้วจะมีน้ำเคยหรือน้ำหมักกะปิอยู่ข้างบนไหเคลือบเอาไว้เพื่อป้องกันอากาศที่มันจะไปแบบทำปฏิกิริยาออกซิเดชันกับพวกข้างในที่จะเสีย
อืม อืม อืม
อ่าน้ำเคยตัวเนี้ยก็จะเป็นน้ำหมักเหมือนถ้าเทียบเหมือนเวลาเราหมักไวน์อ่ะ
อืม
เป็นแบบอย่างนั้นเลยหัวเชื้อแล้วเขาจะหอมมาก
หัวเชื้อ อ่า อ่า
อ่าเหมือนเป็นน้ำหมักจากกุ้งเขาที่นี่เรียกน้ำเคยถ้าหมักแบบขัดน้ำอ่ะจะทำให้เราได้ตัวน้ำเคยปากไห
อืมอืม อ่า อ่า
อ่าอันนั้นคือที่มา
อันนี้คือกะปิอย่างเดียวไม่ไม่ได้ผสมอย่างอื่น
ใช่ค่ะเป็นกะปิเมื่อกี้เราตำเครื่องแล้วใช่ไหมคะ
โอเค อ่า
แล้วเราก็ผสมกะปิอันนี้เรียกว่าเป็นการโขลกให้เข้ากันเนาะ
อ่าโอเค
ค่ะถ้าใครชอบหอมหรือว่าอีกแบบนึงเขาก็เรียกว่าให้เซเซก็คือการตำกะปิให้เป็นเนื้อละเอียดแล้วก็แยกเศษออกมาอีกทีหนึ่งก่อนที่จะมาใช้อะค่ะ
อ่า อ๋อ
ผสมกันเข้าไปคลุกให้เข้ากันได้เลย
อ่าจริงๆคือเราเราจะแบบไม่ได้แบบตำโพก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 แล้วนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะกระจัดกระจายเนาะ
ค่ะ แป๊บเดียวเลยใช่ไหมพี่
ใช่ นะเราอธิบายสามชั่วโมงนะครับเวลาเราทำสองนาที
ทำ สองนาที
โอเค
เราขัดมาเบื้องต้นแล้ว แล้วก็ล้าง แค่แบบฝุ่นที่ติดอยู่อะค่ะเพราะการเช็ดมันก็เอาไม่ออก แล้วก็ผึ่งให้แห้ง
เจ้าของสูตรมานั่งเฝ้าแล้วนะ
อืม อันนี้นะคะก็กะลาที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะ
อ่า
เราก็ตักกะปิขึ้นมาแล้วก็ปาดไปได้เลยค่ะ
อืม
บางๆเนาะไม่ไม่ได้หนาค่ะ
อ่า
นึกถึงตอนที่เรากินเหมือนเราแบบเอ่อขูดมะพร้าวขูดเนื้อมะพร้าวจากลูกมะพร้าวอะค่ะ
อืม อ่า
ทานแบบนั้นเลย ที่แหม่มตำพริกหยาบเพราะว่าแหม่มอยากเห็น
อ่ามันจะมีเป็น texture ของเม็ดพริกด้วยนะครับ
อยากเห็นสีแบบนี้ใช่ใช่ค่ะใช่ มีความฟินขนาดนี้แค่ทาเคยจี
อ่าแค่นี้
อ่าก็จะได้ประมาณนี้ใช่ค่ะแค่นี้ก็คือเอาคว่ำแบบนี้เลย
อ่า โอเค อ๋อโอเค
ไฟอ่อนๆใช่ค่ะ
อ่า เราก็ปาดให้มันเสมอกันใช่ไหมแม่
ไหนลูกเอาข้างออกกับลูก
อ๋อเอาข้างออกด้วยแม่อ่า
เออนั่นเออแบบนั้นน่ะสวยเลย
อ๋อ
อืมได้แล้ว
นี่นะครับประมาณนี้นะครับ
เอาลูกถ่าย
อ่า เอาความไป
ตอนนี้นะคะเคยจีเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะรอทานค่ะว่ารสชาติจะเด็ดแค่ไหน จริงๆแล้วอันเนี้ยคลุกข้าวร้อนๆนะคะแล้วเราก็กินกับผักสดๆ โอ้โห ดูมีลมด้วย อากาศดีมาก